ทนายตั้มจัดเต็มความในใจหลังนั่งดูแถลงพรรคประชาธิปัตย์เรื่องปริญล่าสุดทนายตั้มได้โพสต์แล้วหลังนั่งดูแถลงของพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งทนายตั้มษิทราเบี้ยบังเกิดเคลื่อนไหวโพสต์ว่าถ้าเป็นแฟนคลับที่ติดตามผมมาตลอดจะรู้ดีว่าเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ที่เป็นประเด็นร้อนในสังคมผมจัดหนักหมดลูกความหรือชาวบ้านที่มาขอความช่วยเหลือจะยากดีมีจนคู่กรณีจะเป็นตาสีตาสายันผบ.ตร.ถ้าคดีมันพอมีมูลหลังจากการตรวจสอบแล้วผมจัดหนักจัดเต็มเสมอบางครั้งถึงขั้นโดนหมายเรียกแบบฉุกเฉินเพราะไปขัดแข้งขัดขาใครเพราะเชื่อว่าถ้ามีใครสักคนที่มีปากมีเสียงในสังคมได้พูดแทนคนเหล่านี้มันคือเรื่องที่สมควรทำไม่กี่เดือนที่ผ่านมาผมเป็นข่าวบ่อยครั้งเพราะจับแต่เรื่องใหญ่ๆไม่มีสักเรื่องที่ทำเพื่อตัวเองเพราะบ้านเมืองมันเป็นแบบนี้ที่มีความเหลื่อมล้ำในฐานะและเรื่องเพศและผมสัญญาจะสู้แบบนี้จนวันสุดท้ายของชีวิตขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันและยังอยู่เคียงข้างกันถึงแม้หลายครั้งผมจะถูกดิสเครดิตใส่ร้ายต้องสู้คดีกันหลายปีจนพ้นมลทินขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ